สวัสดีมีสุขนะครับ เช้าๆวันนี้อากาศสิทธิ์ บรรยากาศสุดยอดครับผม วันนี้น้ำนะ สดรดน้ำกันดีกว่า เด็กๆก็มาด้วย ไปไปไป พอมือไม้แข็งเลยนั้นน่ะหนาวเย็น <coughs> ไรได้ไงดีอย่างงี้ เสียงน้ำไปละ ฮะฮะฮะ ฮะฮะฮะ ฮะ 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 ว่าเดี๋ยวกัน อ๋อสูงหัวนะปีนี้ สูงแล้วอ่ะ ฮะฮะเด็ก ฮะกลัวสิ กลัวที่เสียงคู่อ่ะ <laughs> ตามตูดมาแล้ว ฮะอืม ไม่เจือ เช้าผมบรรยากาศ นะ หมอกเยอะจังวันนี้หนาว ไม่รู้เท่าไหร่เนี่ย เย็นนะวันนี้ โอ้โห เย็นเหมือนกัน น้องแม่นา ป่าสวยล้อมด้วยภูเขา ลำน้ำเข็กเข้า ไหลผ่านเมื่อยามราตรี สายน้ำใส ไหลเย็นเห็นตลอดปี เพิ่มทวี ไหลแรงเมื่อฝนตกมา ทั้งเกาะแก่ง โขดเขินเนินสไล มีทั่วไป ให้เห็นเป็นภูผา ทั้งพืชพันธุ์ สัตว์ป่าและปูปลา แปลกจริงนา คือหอยที่ก้นหายพิสดาร เป็นตำนานบ้านน้องแม่นา ทั้งเขาปู เขายาเขาค้อก็สุดจะสวย แมงกระพรุน น้ำจืดมากมาย ผีเสื้อหลากหลาย เรื่องจริง เป็นสิ่งนี้นะ ใครได้ผ่านพอเพ้นคงเป็นบุญตา คงสุขอุรา ได้มาเที่ยวน้องแม่นา ขอบคุณครับ มีความสุขสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า นะฮะ มาเที่ยวก็อย่าลืมเตลิดไปแก่งบางระจันครับผม ช่วงนี้ก็บรรยากาศ กำลังน่าเที่ยวนะฮะเพื่อนไม่ได้ไปทำคลิปเลยเนี่ยช่วงนี้งานมัน ไม่ค่อยว่างครับผม ก็ ทำไปเรื่อยๆมีความสุขแล้วก็ทำแบบไปเรื่อยๆคนชอบเขาก็ดูฮะไม่ชอบเขาก็ไม่ดูครับผมไม่มีอะไรมาก ก็ทำอะไรสบายใจก็ทำอะไรฮะนี่ก็ สวน รวมๆไม่หลายอย่างนะ โดโด้คาร์ดิเนีย นี่มันแตกใบเพื่อนสวย นะ สวยมากเลย นี่โดโด้ปลูก ปีที่แล้วสองผลละ <coughs> เดี๋ยวเอามะพร้าวก่อนนี่ ปล่อยไปเส้นมะพร้าวนะ เอาเครื่องมาเล็มสักหน่อยนะ ปล่อยไปเลย พูดปาดแล้ว เฮ้ยเย็นนั่นน่ะ อือฮึ อือฮึ แค่นี้ สวย เช้าจะกินน้ำชื่นใจไง ขอบคุณมากครับเพื่อนสำหรับคลิปนี้ต้องลงคลิปก่อนฮะ โลแบตแล้วแบตจะหมดลืมไปฮะ ไปชาร์จแบตขอบคุณมากครับผม ไล่ทีละสิบมิตรประชาเขาค้อครับผม เขาค้อตอนนี้บรรยากาศน่าเที่ยวฮะ หนาวหนาว สดชื่นเย็นสบายครับผม ครับคลิปนี้สวัสดีครับผมขอบคุณมากครับปีสองพันยี่สิบห้า ความสุขครับ